ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รบทางบ้านครับผมคุณอนันต์จูเชงครับประธานบริหารของทรัพย์อนันต์การเกษตรครับวันนี้ก็ลงพื้นที่นะครับโดยบังเอิญแล้วก็เปิดบินใหม่กับน้องนะครับน้องครับที่นี่ไม่ทราบชื่อร้านอะไรครับ
แก้วนุ้ยการเกษตรค่ะ
ครับแล้วก็ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อยู่แถวบ้านสวนโหนดค่ะ
มาได้ง่ายตรงไหนครับที่เรื่อง
อยู่ใกล้วัดสวนโหนดค่ะแล้วก็
อยู่ตรงข้ามวัดเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนจะถึงโรงเรียน
ครับแล้วก็ครับตอนนี้ก็วางจำหน่ายของเราแล้วเนาะก็คือของทรัพย์อนันต์การเกษตรนี้มีทั้งหมด4อย่างนะครับตัวแรกก็คือในเรื่องของแร่ขวัญพืชนะครับป้องกันในเรื่องของเชื้อราต่างๆนะครับพี่น้องมาหาซื้อได้ที่นี่ได้เลยนะครับตัวที่2ก็คือตัวรูทเวิร์กครับก็คือในเรื่องเน่าก่อดินแล้วก็การเพาะชำต่างๆนะครับอันนี้แล้วก็เร่งรากดีมากเลยครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่นี่ครับตรงนี้ครับ
บ้านสวนโหนดค่ะ ค่ะ
ตัวนี้คือตัวสาหร่ายครับก็คือเร่งรากลำต้นใบนะครับพี่น้องที่ปลูกกระท่อมก็ดีนะครับหรือว่าปลูกผักอะไรก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับตอนนี้ตัวเร่งรากลำต้นใบครับตัวที่3 4ครับ แคลเซียมโบรอนตัวนี้ก็คือเร่งลูกครับ นะครับขยายโครงสร้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของปักลูกนะครับหรือว่าในเรื่องของแตงกวาก็ดีในเรื่องของปาล์มก็ดีนะครับก็มาซื้อได้ที่ร้านอะไรครับอีกครั้งเนาะ
แก้วนุ้ยการเกษตรค่ะ
ครับขอเบอร์โทรให้กับพี่น้องหน่อยครับ
089 ค่ะ 2947659 ค่ะอีกเบอร์หนึ่งจะเป็น
ครับวัน
086 ค่ะ 2954883ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณในนามของประธานบริหารของทรัพย์อนันต์มากครับแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับก็บริเวณตรงนี้ก็หาซื้อกันได้เลยนะครับก็ถือว่านี่ก็สวนโหนดเนาะ
ค่ะ
แต่ได้ว่านากระยานี่มาได้นะครับแล้วก็อัดกุลนี่ก็มาได้เนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับแล้วก็แทรกหาเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับ
ได้ค่ะ
ก็มาหาซื้อร้านน้องได้ครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ